Sponsor by จี ที Game Store.
โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโพผม newzkung กับคลิปพิเศษ ฉลองครบ หนึ่งพัน คลิปแล้วนะครับ ใน channel newzkung raccoonza ตบมือหน่อยตบมือเฮ้ วันนี้ก็จะมาทำคลิปพิเศษในการย้อนกลับไปดูคลิปแรกที่ผมเคย cast นะครับ เพราะว่าคิดว่า หนึ่งพัน แล้ว เราอยากรู้ว่าตั้งแต่แรกต้นเริ่มต้นมาเราเป็นยังไงบ้างครับ ไปนั่งดูนั่งวิจารณ์นั่ง <laughs> รับชมรับฟังด้วยกันแล้วก็มาดูว่าผมจะออกอาการยังไง ออกคำพูดออกสีหน้าท่าทางยังไงนะครับ สีหน้าท่าทางยังไง สีหน้า สงสัยใช่ไหมว่าสีหน้าคืออะไร อ่ะปิ้งมาสวัสดีนะครับ สวัสดีครับใหม่อีกรอบนึงอ่า วันนี้พิเศษนะครับ เปิดเว็บแคมมาให้ดูหน้าเลย ว่ามันจะสตันอึ้งทึ่งเสียวแล้วก็ นะ <laughs> พอได้โอเค แล้วก็รีบไปก่อนเราอายมากเออเริ่มต้นจากหน้านี้นะครับ เราจะมีที่เห็นว่ามี หนึ่งพันหก วิดีโอ ความจริงนั้นไซส์ไม่จริงนะครับ ถ้าดูจากคลิปของคนดูทั่วไปจะเท่ากับ เก้าเก้าเจ็ด ทำไมมัน เก้าเจ็ด ก็ไม่รู้นะ มันคือคลิปจริงๆที่ผมปล่อยสาธารณะมานะครับ มีแค่เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อัน แต่ถ้าดูที่อันที่เป็น channel ผมจะเห็นว่าเป็น หนึ่งพันสิบเก้า นะครับ เงิบไหมเงิบ มันคืออะไรมันไม่เท่ากันสักอันเลย มันทะเลาะกันนะครับ มันก็ช่างเถอะโอเค แล้วก็ ก็คือวันนี้วันเสาร์นะครับ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ผมก็จะอัพคลิปอีกสองคลิปก็คือคลิปอยู่ไหนวะ ผิดหน้านี่วะ อยู่นี่นะครับสองคลิปนี้ก็คือ Minecraft Project If กับคุณกิฟต์สองคลิปนี้นะ ก็จะเป็น เก้าเก้าเก้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลงคลิปนี้เป็นคลิปที่พันนะ เพราะฉะนั้นก็ล่วงหน้าก่อนจะได้มีเวลาตัดต่อนะครับ จะได้ดีๆนะ โอเค รีบไปดีกว่า อาย เขินอายเหลือเกิน โอเค แล้วก็จะย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะครับ หน้าสุดท้ายของ เครื่องตรวจการวิดีโอของเรา คลิปมันจะมีพวกคลิปที่ไม่เกี่ยวกับเกมด้วยอย่างเช่นคลิประบบหายใจ คลิปเอ่อสแตนนู่นนี่นั่นก็ขอช่างหัวมันไปแล้วกันนับไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ถ้านับอย่างนั้นมันคงนับกันตายอ่ะไม่รู้หนึ่งพันเมื่อไหร่อ่ะก็อ่ะเริ่มในการกลับไปดูว่า if part หนึ่งเป็นไงแล้วกันนะสองคลิปนี้แหละ เออใช่ผมลืมไปโปรแกรมที่ผมใช้อัด ไอหน้าตัวเองนะครับ เป็นโปรแกรมพิเศษนะพิเศษมากเลยเพราะผมผมลองใช้โปรแกรมอัดโปรแกรมของกล้องเว็บแคมมันอัดไม่ได้อัดแล้วหน้าจอดำไปเลย ก็ไม่รู้คืออะไรเสียเวลาอัดมาก็อัดใหม่อีกรอบนึงโอ้ชีวิต ลืมเปิดใหม่ <laughs> กูตายแล้วเอ่อรอบนี้รอบที่สามนะครับ ก็ชมใหม่หลายรอบแล้ว ก็ใช้โปรแกรม FaceRig นะครับก็ขอบคุณอภินันทนาการโดย จี ที Game Toy ที่ซื้อมาให้ผมเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ที่ใช้ไอ้คลิปร้องเพลงกับคุณครูเลยแหละคลิปนั่นแหละโอเค อ่าแล้วก็ มีสองคลิปแพ้คลิปหนึ่งไม่ได้เปิดเผยก็คือคลิป Ib Test นะครับ แล้วก็คลิปที่สองคือคลิป Ib Part หนึ่งนะ ผมว่าจะเอาผมคลิป Ib Test ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยสวนใจลึกๆมองตา ไม่มองดีกว่า เขินอายโอเคเริ่มที่คลิป Ib Test เลยแล้วกันนะมาดูซิว่าเราเป็นไงบ้างในสมัยพุทธกาลนานมาแล้ว
สวัสดีครับ พบกับผม Newzkung
สวัสดีครับนิวส์คุง
การรีวิวเกมครั้งแรกในชีวิตนะครับไม่เคยรีวิวเกมมาก่อน
อือฮึ
ก็ใช้โปรแกรมแป๊บอัดดูลองอัดครั้งแรกครับ
ก็ศึกษาแล้วก็ไปหาว่าแฟบมันอัดได้
จริงๆเกมนี้เคยเล่นมาแล้วนิดหน่อย
ศึกษาเองนะครับบางทีศึกษาเองก็น่าจะได้นะไม่ยากยากเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ก็ แค่เพิ่ง ด่านแรกๆอะยังไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ ก็จะลองเล่นใหม่เลยครับ
ก็คือก่อนที่อัพอัด
เป็นเกมนี้
อัพคลิปนี้ลองดูก็คือ
ก็เกม Ib นะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พีจี
ลองอัดไปแล้วคลิปหนึ่งเหมือนกันนะ
ทำจากโปรแกรม อาร์ พี จี Maker
ก็เลยมี continue ให้เล่นด้วย
In the early afternoon under a
ก็อีฟเป็นเกมที่ ผม
gray sky
ชอบมากเคยดูคนอื่น cast มาก่อนที่จะ
แปลไปด้วยก็ได้
cast เองด้วยนะ
<laughs> อิฟและ พ่อแม่ของเธอ
อืม
ไปที่ Art Gallery
อืมใช้ได้ด้วยนาย
จำวันนั้นได้ไหมอิฟ
จำได้สองปีก่อนเรา
โอ้
cast เกมนี้ จำได้
Do you have your handkerchief เอาภาชนะมาหรือเปล่า
อืม
รู้ไหมว่าเป็นของขวัญวันเกิดของเธอ
ของขวัญวันเกิดที่เธอได้มา
เก็บไว้ด้วยนะอย่าทำมันหายละ อืม
ช่วงนั้นก็ยังถือว่าแปลอังกฤษได้โอเคอยู่นะตอนนี้ก็ดีขึ้นอ่ะตอนตอนแต่ก่อนก็ถือว่าโอเคแต่แต่เพราะว่ามันอายหรือว่าครั้งแรกที่
เป็นเกม แนว อาร์ พีจีแบบทำเป็นพิกเซลเลย
cast เกมนะผมไม่กล้าพูด
อืม ดูน่ารักมาก
ผมเป็นคนเป็นคนไม่ไม่ค่อยกล้าพูดอยู่แล้วด้วยนะ
โอ้ นี่เป็นครั้งแรกที่อีฟมาที่แกลเลอรี่ใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงมาหลายครั้งมากแล้วก็ไม่ได้อัดไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืมมาดู นิทรรศการของ กัวเทนา มีภาพวาดอะไรมากมาย
มีภาพว่าอะไรมากมายเสียงโคตรเหนื่อยครับ
ไปดูกันเถอะอีฟนะอีฟไปดูกัน
นี่แหละครับครั้งแรกของผม
ไปที่โต๊ะเช็คชื่อกันเถอะ
ตั้งแต่สมัย
ไปเอาแผ่นเพชรด้วย
Subscriber เท่ากับศูนย์จริงๆฮะ
แผ่นเพชรก็ วิธีเล่น อ้าวคุณแม่ อืม you want to go on ahead อืม ก็ปล่อยให้เราไปดูด้วยตัวเองเลยครับ
อือฮึ มันวางกันจริงเหรอจริงอ่ะจริงอ่ะ
Just make sure you
แต่อาจจะ ไม่ได้แปลละเอียด
are quiet in the gallery.
มาก
Okay. Don't make a
เมื่อกี้ไม่ได้แปลเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มีข้าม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 
คุยไปดีกว่าทางทางแปล
แม่แม่แม่
ได้แล้วเย่
เย่
อะไรเอ่ยแผ่นเพชร กด enter นี่กดกด
มันเผ็ดใบปลิว
space bar อยู่เพื่อคุยเช็ค confirm ได้ กด X
ให้
X กลับไปเช็ค X อ๋อ
คือดูไม่ได้สื่อสารอะไรกับท่านผู้ชม
อ๋อหน้า item นะครับ
ไม่ได้บอกว่าเช็คอะไรบ้าง
แล้วอะไรกัน กด shift return to title กลับไปหน้าแรกอ๋อ โอเค แม่
สวัสดีแม่
มีคนคนอื่นละ คุยกับพ่อ พ่อคุยกับพนักงานอยู่
อือฮึ
Maybe I should take a break พักหน่อยก็ดี
แม่
Maybe เดินเดินเล่นรอบ
เดินเล่นรอ
พิพิธภัณฑ์นะครับ So this thing they put in all magazine ad โฆษณาไม่รู้ช่างมัน
อะไรไม่รู้ช่างมันคือ
เดินเดินไปเรื่อยๆ
คือเหมือนไม่ตั้งใจแปล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโกเทนา
เอาจริงส่วนใหญ่แปลผมว่าแบบผม
อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะช่างมันข้ามไป
สองปีก่อนผมว่าเก่งอังกฤษนะผมไม่ได้กากขนาดนั้น <laughs> ขนาดแปลพวกนี้ไม่ได้
คุยคุยไป
แต่อาจจะประมาณว่าไม่รู้จะเรียบเรียงประโยชน์แล้วพูดออกมายังไงดี
นี่ ได้ ไม่มีอะไร
เป็นการเริ่มต้นที่ห่วยมาก
จะหยิบ เศษดอกไม้กลีบดอกไม้ได้ไหม Nothing so อ๋อ เว้นนั่นแหละเฮ้อ
มอง เพ้อ
อันนี้อะไรเอ่ย
แสดงอารมณ์ได้
The Crossing Man
ได้น้อยมาก
คนไอ
คนไอ
I love you
I love you
Selfless Guard
เห็นบอกว่าคือผมไม่รู้ว่าตอนนี้หน้าตัวเองเป็นไงนะเพราะมันอัดแยกจริงๆอ่ะมันไม่สามารถอัดลมกันได้
เดินชมแล้วกัน จะน่ากลัวตรงไหนก็เดี๋ยวก็ลองเดินเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ
เดินเดินดูไปเรื่อยๆ ทั้งที่จริงๆแล้วรู้เรื่องราวทุกอย่างหมดแล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้
น่ารักจัง สปิริตวิญญาณ
ให้ทุกคนได้รู้ให้ทุกคนได้
กาซอแก้วของ
คิดว่าเหมือนเป็น first play จริงๆก็ first play แหละครับผมไม่เคยเล่นมาก่อนหรอกนะแต่ผมเคยดูคนอื่น
แม่ นี่เป็นการรีวิวเกมผมครั้งแรกผมก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
มาก่อนแล้ว
แปลผิดแปลถูกก็อย่าว่ากันนะ
ตื่น ตื่นเต้นมาก
โอ้คุณพ่อคุณแม่
และแปลผิดแปลถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเหมือนไม่แปลเลยมากกว่า
พ่อ Did you look at
โคตรแปลความอะ ครับ
over there ดูปลา
อันนี้คือวิจารณ์ตัวเองครับวิจารณ์แหลกลาน
อะไรนี้นะ
แล้วใครทักเฟซตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งสิ นั่นเปิดเปิดดูไม่แปลด้วย
Level meaning
คือแบบว่า
ชั้นสองดีกว่า ไม่มีอะไรชั้นแรกก็
ตอนนี้รู้สึกผมจำได้อารมณ์ตอนนี้คือ
แล้วนี่อะไร อันนี้ save เกม save อันนี้ save แรกคงมัน
รีบๆผ่านไปเถอะ
save ไปเลยกัน
นี่ข้าพเจ้าทำอะไรกันอยู่กันแน่ไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้
รอบหนึ่ง save อีกรอบหนึ่งเย่ ชั้นสอง
โอเคขึ้นชั้นสองครับ แล้วก็
อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะจบกันแค่นี้กันนะครับ ครั้งแรก
จบแค่นี้ เป็นคลิปที่สั้นมากแล้วก็ตอนสุดท้ายไม่มีการตัดออกด้วย ทีเดียวโอเคก็นี่เป็นคลิปแรกจริงๆนะครับคลิปที่ไม่ได้เปิดเผยสู่สาธารณชน ก็เป็นอะไรที่ มอง อย่ามาเขาด้วยสายตางั้นอย่าอย่ารู้สึกว่ามันอายมากแต่ว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจเรามือใหม่นะมือใหม่ เออโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปดูคลิปที่ ปล่อยสู่สาธารณะจริงๆอีกคลิปหนึ่งด้วยนะ คลิปไอ if part หนึ่งจริงๆโลกแห่งกัวเทนาซึ่งชื่อนี้ได้มาจากคุณเฟนเลยบุฟเฟนเลยนะ ลอกมาเลย อ่ะโอเคแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมไปดูคลิปที่ยาวสิบเอ็ดนาทีนะครับสิบเอ็ดนาทีเลยเหรอมันยาวไปเปล่าวะ คลิปอื่นได้ปะ คลิปอื่นยาวกว่าอีกอ่ะ if part หนึ่งโลกแห่งกัวเทนาอ่ะดูซิว่าของจริงที่ผมภาคภูมิใจนำเสนอมากกว่าไอคลิปบ้านที่จะเป็นยังไงอ่ะลุย มา มองโฆษณาทำไมโอเคเมื่อกี้มีโฆษณาเราตัดทิ้งไปเลยแล้วกันนะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่อ่ะเริ่มใหม่
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็จะมา
สวัสดีครับ
cast เกม Ibs
Ips
นะครับ ไอ บี อ่านว่า Ib หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ
อืมใช่ใช่ใช่
เป็นการ cast เกมครั้งแรกของผมเองนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ยังไร
ก็อยากให้ท่านผู้ชมเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
ช่วยผมหน่อย
อันนี้เคยเล่นมาหน่อยนิดหน่อยครับ ก็ ให้ดูว่า continue ได้ แต่ไม่ดีกว่า
รู้สึกมันดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้เยอะเลย
จะออกไงเนี่ย เออ
เมื่อกี้มันกากมากอ่ะ
เอ ซีไอ ครับ มา new game กันเลย เล่นใหม่พร้อมกันนะครับ
อือ
ไป
ไปเลย
Ib ก็เป็นเกมแนว อาร์ พี จี
อืม อาร์ พีจี
สร้างจากเกม อาร์ พี จี Maker
อาร์ พี จี Maker ใช่
กราฟิกก็ธรรมดานิดนึง แต่ก็แบบผมชอบครับ
ธรรมดานิดนึงแต่ผมชอบนะ ใช่ใช่ชอบไม่รู้ได้ไงวะ
ไม่ต้องเล่นกันเลย In the early afternoon under a gray sky ก็จะแปลไปด้วยนิดนึงนะครับ
My God
ก็
มานิดนึงของเธอจัดไป
ใน บ่ายแก่ๆมี มีเมฆสีเทาๆ
ไปใต้เมฆสีเทา
อิฟและพ่อแม่ของเธอไปที่ Art Gallery
อ่าฮะดีขึ้นมา
ไม่ลืมอะไรใช่ไหมอิฟ
อือฮึ
อย่าลืมผ้าเช็ดหน้านะ ของขวัญวันเกิดที่เธอได้อะ เอามันใส่ไว้ในกระเป๋านะอย่าอย่าทำมันหายล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะครับก็
ก็ใช้ได้แหละ
ถ้าแปลผิดก็อย่าว่ากันนะครับเป็นมันก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็
ตื่นเต้นมาก
ไม่ค่อยเก่งอะไรมากนัก
ครั้งแรกนะครับไม่ต้องห่วงครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน
อืมคุณแม่ โอ้นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาที่แกลเลอรี่ใช่ไหมไอ art gallery ใช่ไหมอิฟ
ไม่ใช่มาสองครั้งเมื่อกี้มาแล้วรอบนึง
วันนี้มีการแสดงศิลปะของ โกเทน่าครับก็อ่านโกเทน่าได้ป่ะเนี่ย
อืมฮึชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา
อืม ศิลปะของน่ากลัวแน่ๆโกเทน่า
เป็นเลเวลเฟนเลยครับชื่อนี้
มีทั้ง painting รูปภาพ sculpture รูปปั้นนู่นนี่นั่น อืม โอ้คุณพ่อ ไปให้โต๊ะลงลงชื่อกันเลย ไปเอาแผ่นพับด้วย เดี๋ยวได้ยัง
มองจอมองจออย่ามองผม
อืม
มองดูคลิปหน่อย
ให้เราไปก่อนเลยนะครับเราก็จะเดี๋ยวก็จะเดินได้แล้ว เดินได้แล้วเย่
ดีใจมากเดินได้แล้ว
แผ่นพับอยู่นี่โอ้แผ่นพับบอกวิธีการเล่นด้วย เจ๋งไปเลย
อือฮึ จริงมาก
Enter เพื่อคุยเช็ค
ประหลาดใจมาก
confirm
แบบตื่นเต้น
Escape หรือกด X เพื่อเช็ค inventory
คือดูเราตื่นตาตื่นใจกับทุกอย่างที่มีในเกมนี้
Shift P เพื่อ return to title ไหนลอง X หน่อย
แต่ได้ข่าวว่าสมัยนี้มันยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
โอ้ item handkerchief ผ้าเช็ดหน้าเป็นสมบัติจากคุณแม่นะครับ กด Shift ดูดิ
อืมสมบัติ
อืม จุด save อยู่ไหนเนี่ย Maybe I should take a break แต่ต้องพักหน่อย คุณแม่
สวัสดีแม่
อย่าไปกวนคนอื่นเขาล่ะ
เฮ้ยคนคนหนึ่งเขาละ
คุณพ่อล่ะ
เสียงกู
คุยกับพนักงานอยู่
เมื่อกี้เสียงกู คนคนหนึ่งเขาละ
ไปไหนก่อนดีชั้นบนชั้นล่างชั้นล่างดีกว่าครับ
น่ารักจริงๆเลย
โอ้ศิลปะโกเทน่า
น่ากลัวมาก
ตัวอะไรอ่ะ
กลัวเธอนะศิลปะเนี่ย
อืม รู้สึกไม่ดีใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราก็
ไม่รู้
แปลแบบข้ามชิบหายไว้วอด
อันนี้ก็อ่านหนังสืออ่านโฆษณาในหนังสือ magazine นะครับเนี่ย หัวม่วง
หัวม่วงด้วยเหรอ จำไม่ได้ว่าเคยพูดหัวม่วงด้วยเหรอ
เย่ อันนี้หัวเขียวครับ
หัวเขียวเน้นหัวเขียวมาก
ไม่รู้ไม่คงไม่เกี่ยวอะไรครับ อะไร question mark of the deep โลกที่ ไม่สามารถอะไร ไม่รู้ ไม่รู้บางคำนะครับก็จริงๆก็ไม่รู้หลายคำอยู่
เราที่ผมแปลไม่ได้สักอย่าง
อืม
สเต็ปเดิมครับเหมือนอันอันที่แล้วเนี่ยเหมือนอันที่เราเทศมา
นี่เป็นดอกไม้ อะไรเอ่ย of spirit
คือบางทีเราก็เปิดเปิดให้คนคนดูดูอย่างเดียวนะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ
เราก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับช่างมัน ครับที่แมนคนไอ
คือ
selfless guard
คือแปลไม่ได้หรอวะ ก็จำไม่ได้แปลไม่ได้จริงก็บอกว่า
ไม่มีเกราะป้องกันตัวเอง นะครับ ดวงดาว ที่นั่ง
ดวงดาว
นี่มันอะไร โอ้ไม่ so beautiful ที่นั่งสวยจังเลย
ที่นั่งสวยจังเลย
จริงอ่ะ
จริงๆมันเป็นที่ใส่พวก
สปิริตวิญญาณ
ของ ของในพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมเนี่ย
glass of แก้วของอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยอายวะ
อืม ชั้นนี้ก็ไม่รู้คงไม่มีอะไรครับว่าคุณพ่อกับแม่มาแล้ว
เย่ดีใจมากโอ้ย กันตัวเอง
อันนี้บอกบอกว่า
ขี้กันตัวเอง
จะไม่เข้าใจก็ได้ว่ามันมีความหมายว่าอะไร
ไปก็
ก็ไม่เข้าใจจริงๆนั่นแหละ ดิฟเข้าใจความหมายของภาพวาดนี้ไหมไม่
ไม่
อืมพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางทีมันจะเป็นแบบว่า เด็กกำลังเล่นเปียโน
มอง
เอ้ย มีครูสอนเปียโนสอนเด็กอยู่ อืม ก็คงจะนี่เปียโนเนี่ย
มอง
ชี้แม่งเออใช่เปียโนก็ ทีนี้ก็เข้าสู่โลกของโกธนา เป็นโลกที่ทุกท่านต้องกลัวแน่ๆโฮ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  ชั้นล่างมีอะไรขึ้นชั้นบนดีกว่า
นี่มันขำแล้วใช่ไหม
save
ดูไม่มีอารมณ์ร่วมเลยครับพี่น้อง
save เลย ขึ้นบน
คือคลิปตัวเองอย่างที่บอกครับด่ายับนะครับ
อุ้ยจะเจออะไร ข้างนอกสวยจัง อืม อะไรเนี่ย เลดี้ส่งหนังสือพิมพ์
สวัสดีแกรี่สวัสดีนะเราเอง
มีอะไรอีกไหม หอคอย
แกรี่บอกไม่ใส่ใจเธอเป็นใคร
กังวล
โอเคเริ่มไปเกินจากที่เคยไปแล้ว
เพชร อะไรก็ไม่รู้เพชร
จากที่เทสมา
โอ้เธอสวยจัง คิดว่าจะมันจะเธอจะมีจริงไหม ไม่รู้นะครับวิเตอร์ฟรุต
มีจริง แล้วมันไม่ได้สวยเลย
หวานเปรี้ยว ใช่ป่าวะ ช่างนะครับ นี่อะไรเอ่ย Test cleansing แม่แม่ดูนั่นนี่มีรูปแมวด้วย
แม่แม่
ใช่ใช่จ้ะใช่เงียบๆหน่อยอย่าตะโกนนะลูก
โอ้ my god
Enlightenment ดวงตามองไม่
ปิดตอนนี้ได้ไหมเนี่ยอายเหลือเกิน
อะไรเอ่ยโลก จุดจุดจุดโลก หืมไฟดับ อืม แนวสยองขวัญ ก็จะเริ่มสยองขวัญแล้วใช่ไหม
แนวสยองขวัญ
โลกอะไรเนี่ย แต่มีอะไรเกิดขึ้นก็ลองมารับชมกันนะครับ
อืมดูอยู่จ้ะตั้งใจดู
Spoon on the table ใช่ไหมมันดูเหมือนช้อนนะ Sofa deserve a seat อืมไม่มีใครอยู่แล้ว ไปไหนแล้วหมดแล้วเนี่ย อ้าวเราต่างมีหมอกไว้มองไม่เห็นข้างนอก แต่เมื่อกี้นายก็ไม่เห็นข้างนอกเลยเว้ย ชั้นล่างมีอะไรหืม โอ้ไฟดับแล้ว โอ้เย่โอ้เย่โอ้ยต้องโอ้เย่ save ก่อน
โอ้เย่
ออกไปข้างนอกเว้ย มีใครอยู่ไหมกระจกข้างนอกมีอะไร
คือเสียงมันไม่ได้ลงเลย
เฮ้ยเลือด
ออกไปข้างนอกเว้ย
โอ้
เสียงเด็กเด็กแว้น
มีน้ำสีแดงๆออกจากหน้าต่างด้วย เปิดไม่ออก อีชิตเค อะไรให้กูไป
Oh my god
ไม่มีใครอยู่เลย
ชิค
ช่วยด้วย โอ้ย
รู้สึกว่าตัวเองมุ้งมิ้งตั้งแต่แรกนะ
ก็ยัง ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
สมัยนั้นไม่
ยังเล่นไม่ถึงไหนนะครับก็
ไม่มีคนมันอยากสับมามุ้งมิ้งนะ
เฮ้ยคนไอ เยดโด คนไอ
เย็ดโดคนไอ
เชดโด
รู้สึกมุ้งมิ้งมากเลยครับบางที
มีอะไรออกมาอีกไหมเนี่ย Sky Scene from a Hill มุม เป็นท้องฟ้าที่เห็นจาก
อ๋อ
ภูเขาตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ อืม
คือเอาจริงๆรู้ทั้งรู้ว่าไปไม่ได้อะแต่ก็ลองไปได้
อันนี้อะไรอ่ะ
หมดเพราะว่า
Horizon View อืม
มัน first play
แนว แนวขวาง โอ้ย
คลิปนี้จะมี dislike เยอะไหม
เฮ้ย
โอ้ยเครียดแป๊บมึงมาทำอะไรเนี่ย
อะไร
ไม่รู้ตัว
ก็ไม่ได้ เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ได้ลืมนะ
มีรอยมือด้วย
ไม่ได้ลืมนะแต่ว่า
เย็ด
เมื่อกี้
กูรู้นะว่ามีคน
นึกว่าไม่
ตึงตึงตึงเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ช่างเถอะ เมื่อกี้ผมทำอะไรรู้ไป้
โอ โอ้ นั่นเลยน้ำสีฟ้าฟ้า หืม คำอิฟ
มาสิอีฟ
คำดาวบิโลอิฟให้ลงไปชั้นล่าง
มาข้างล่างสิอีฟ
จะมีอะไรเป็นความลับ โอ้ น่าตื่นเต้นจังเลย
อือฮึ
มือใครไอ้กูรู้นะมึง
รู้แล้วไง
ใครแกล้งกูเนี่ย
รู้ว่าทำอะไรได้
แกล้งกูเหรอ
รู้แล้ว save ได้
มึงโดน <laughs> เจออิฟตบ โอ้โว้
เจออีฟตบ
โว้ให้กูลงข้างล่างแล้วเฮ้ย โอ้ อ่า ต้องการหายใจกันครับ สูดใจลึกๆหนึ่งสองสาม โอ้
เห็นแล้วขำตัวเองว่ะ
บันได เย็ดเสียงเพลง เสียงเพลงเปลี่ยนด้วยได้อยู่ทางแยกซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีกว่า แดงเออไปขวาดีกว่าครับ เฮ้ยทางหาย
มีเปลี่ยนด้วย
เมื่อกี้จุด save save ก่อน โอ้ปลา
บางทีก็ไม่รู้พูดอะไรต่อไปแต่ที่เราได้เห็นมานี้นะครับมัน
ปลาเพี้ยนนะเนี่ย ลองเซฟก่อน
เป็นอะไรที่ epic มากครับได้ดูหน้าตัวเองได้ดูได้ดูที่ตัวเองเล่น
ก็ว่าอยู่แล้ว ภาพวาดสีแดงน่ากลัวจังสีฟ้าไปน่าจะดีกว่า
ครั้งแรก
แต่คงไม่เกี่ยว คำไม่ป้าไม่มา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 ดอกไม้ ดอกไม้นั่งอยู่บนแจกัน
ดอกไม้นั่งอยู่บนแจกัน
เรากุหลาบไหมกุหลาบ อ้าวได้รถ
มันซิดนะครับมันแบบมันแปลว่านั่ง
เสียงอะไร
ตั้งอยู่ก็ได้เออ
เช็ดโด
นั่งอยู่บนแจกัน
ทำรานได้ด้วย
คืออะไร
โอ้พังได้ด้วย ไม่ล็อกไว้ เช็ดโด สามมิติจริงๆครับ <laughs> ภาพวาดเลย เมื่อดอกไม้จุดๆแล้วมันก็จะอะไรสักอย่างไปไม่รู้เหมือนกันมีกุญแจด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันจะมีไอตัวนี้จะออกมาจาก รูปภาพใช่ไหม อ่ะครับเตรียมหนึ่งสองสามวิ่งนะครับหนึ่งสองสามเอากำหนึ่งสองสามเออ
น่ารักอะ
ตกใจก็ไม่รู้ น้ำหนักของชีวิต ช่างมันนะครับ พักได้ยังออกพักไม่ได้เออ
คือเท่าที่ดูตั้งแต่ที่เริ่มมาไม่รู้อะไรเลย
นี่กูอัดอยู่ป่ะเนี่ย อยู่มันนิ่งมันนอกจอ
อัดอยู่อัดอยู่จัดต่อเลย
อัดต่อเรื่องเนี่ยยังไงวะ
ตัดต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ต่อเลย
ยังไม่หายไปไหน
A vase full of water แจกันที่เต็มไปด้วยน้ำ เพชรโรสตอนเพชรโรส ดอกกุหลาบมีชีวิตชีวาขึ้น โอ้ห้าดอกนี่มันใหญ่ขึ้นนี่วะฮะ โอ้โจร กูไม่ใช่โจร กูขโมยดอกไม้กูขโมยกุญแจกูไม่ใช่โจรกูแค่เด็กตัวเล็กที่ที่อยากหยิบของเรื่อยๆ
แม่ นั่นเขาอ้างสมัยนั้น
วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ เอ้ยกับการ cast เกมอีฟครั้งแรกและเกมเป็นการ cast เกมครั้งแรกในชีวิตของผมก็ อาจจะพูดเร็วไปบ้างก็ แค่อภัยด้วยกันฝึกวิธีพูดให้ชัดๆช้าๆอยู่เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
มันดีโฆษณาทำไมตอนนี้เนี่ย โอ้ my god กันจะพูดเลยออกไปออกไป มันดีขึ้นยังไงไม่เข้าใจผมไม่รู้เหมือนกันผมดีพัฒนาตัวเองขึ้นมาเหมือนกันนะก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นแหละแต่ ก็ที่ก็ยังพูดไม่ชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขออภัยด้วยโอเคก็แค่นี้แหละ มันเป็นอะไรที่อีพิกมากที่ผมมาถึงจุดนี้ได้นะจริงๆเมื่อสองปีก่อนผมไม่มีคน ไม่มีคนติดตามไม่มีคน มาเห็น มันผมมาวิวนึงก็ไม่รู้ว่าตัวเองดูหรือเปล่าคลิปนั้นผมก็ไม่รู้ว่าวิวหนึ่งนั้นมาจากตัวเองหรือเปล่าหรือคนคนอื่นมาดูกันแน่ แล้วมันก็ค่อยๆมานะครับค่อยๆมาจนกระทั่งถึงบัดนี้มันมาวันหนึ่งเป็นหลักหลักร้อยหลักพันแล้ว ก็อยากให้ทุกคน พยายามไปตั้งแต่แรกผมตอนแรกผมก็มันก็กากนี้แหละที่เห็นเนี่ย กากมากไม่รู้พูดอะไรของกูไปไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนได้รับชมรับฟังกันมันก็ น่าจะโอเคนะคือสี่หมื่นแล้วแหละสี่หมื่นกว่าแล้ว ติดตามขนาดนี้ถ้าเกิดคนแบบว่าไม่โอเคแบบตอนแรกอย่างนี้มันก็คง คงไม่ใช่มั้ง สองปีกว่าผมก็ไม่หยุดเลย cast เกมมาตลอดก็ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้และทุกคน อยากจะทำจริงๆนะครับ ไม่ยากหรอกแค่เริ่มศึกษาวิธีอัดคลิปตัดต่อแล้วก็ทำมา ทำเลยทำให้เต็มที่ทำไปเรื่อยๆคนดูไม่มีก็ช่างมันไม่เป็นไรเนี่ยมันก็มีมาเองอ่ะแค่นี้แหละไปแล้วไม่ไหวแล้วปิดหน้าแล้ว โอ้ my god อ่ะได้รับชมหน้าและคุณ ที่น่ารักก่อนไปนะครับโอเคก็ขอจบคลิป หนึ่งพัน แค่นี้แล้วกันนะไม่รู้ dislike บานได้เลยครู โอเคไปก่อนแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนติดตามผมต่อไปแล้วกันนะขอบคุณที่ติดตามชมมากๆขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณมากโอเคไปแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย
내게 다가와 환하게 웃어주네요. 별 하늘 아래 무지개 위로 꿈꾸어왔던 기다려왔던 시간이 거짓말처럼 여기에 있어. 춤추며 날아와 참 이쁘게 미소 지었던 그날의 그대와 바꿀 수 없게 영원히 꿈꾸며 지내와 잊지 못해 두근거릴 때 아침이 다가와 사라져가네. 하나가 된 시간 뒤에 외로움에 가득해도 우주의 끝에서 내게 들려오기에 내 소리가 흘러내린 눈물 모아 별 하늘에 반짝이게 기도해요. 들어줘요. 오늘 지구가 기운다 해도 매력 포인트 있게 웃고요. 갤럭시 은하 닮은 미소 이 마음에 담을게. 이제 돌아올 수 없다 해도 빛의 거리에 있을 그대가 반드시 우주의 끝에 서서 기다려요. I still find your starlight. 오늘 지구가 기운다 해도 매력 포인트 있게 웃고요. 갤럭시 은하 닮은 미소 이 마음에 담을게. 이제 돌아올 수 없다 해도 빛의 거리에 있을 그대가 반드시 우주의 끝에 서서 기다려요. I still find your starlight.